ภรรยาของน้ำรพีพัฒน์ไม่ติดหรูค่ะ ยอมทิ้งชีวิตหรูอยู่สมถะกับสามี ทิ้งความสบายมาเลี้ยงไก่ทำไร่กับสามี เปิดชีวิตของน้ำรพีพัฒน์ไม่ติดหรูแม้ต้นตระกูลมีฐานะค่ะ กลายเป็นคุณพ่อลูกสามเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับน้ำรพีพัฒน์จ้าตัวได้ประกาศข่าวดีหลังจากที่ภรรยาสุดที่รักอย่างมินตราชนิสาคลอดลูกคนที่สามแล้ว ซึ่งเจ้าตัวเปิดตัวลูกสาวคนที่สามอย่างน้องอาโปให้ทุกคนได้ร่วมแสดงความยินดีกัน โดยน้ำนั้นถือได้ว่าเป็นคุณพ่อลูกสามแบบสมบูรณ์แล้วล่ะค่ะ คลิปนั้นเป็นลูกสาวคนที่สามอย่างน้องอาโปกำลังพึ่งคลอดเลย และโชว์พลังเสียงให้พ่อได้ฟัง แต่เมื่อน้ำเรียกชื่อของลูกสาวอาโป สาวน้อยก็เงียบฟังเสียงที่คุ้นหูก่อนจะร้องโชว์พลังเสียงพลังแบบสุดไปอีกครั้งหนึ่ง พร้อมทางแคปชั่นนั้นระบุว่าอาโปรายงานตัวค่ะ และอาโปค่ะ เด็กหญิงเอวรินเอกพันกุล แปลว่าน้ำค่ะ ซึ่งหลังจากที่คุณพ่อลูกสามประกาศข่าวดีก็มีเพื่อนๆทั้งในวงการและนอกวงการแห่เข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบค่ะ ต้องบอกวันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านไปชมภาพภรรยาสาวสวย อย่างมินตราชนิสาที่เจ้าตัวผุดธุรกิจส่วนตัว ที่จังหวัดนครนายกก็คือการเปิดฟาร์มเลี้ยงไก่ชนนั่นเอง แต่น้อยคนมักจะไม่ค่อยรู้นะคะ โดยสาวมินตราภรรยาของหนุ่มน้ำนั้น มีโปรไฟล์ไม่ธรรมดา เธอเรียนจบมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ภาควิชาเคมี สาขาชีวเคมี และชีวเคมีเทคโนโลยี คณะวิทยาศาสตร์ มีดีกรีเป็นถึงนางงามเชียงใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แถมเคยประกวดเวที Dutchy Boy and Girl ปี สองพันเก้า มีซิงเกิลเพลงรักหรือเปล่า และที่มากกว่านั้นคือเธอเป็นลูกหลานคนดังในจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ มีธุรกิจส่วนตัวอีกเยอะแยะเลย เป็นยังไงเรามาชมภาพเธอไปพร้อมๆกันค่ะ